ค่ะ
แล้วสองคนนะคะเต๋าคชาตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ครับผมก็ เดี๋ยว
อะไรยังไม่ได้ตอบกันเลย
ไม่ได้พูดเลย
ยังไม่ได้พูดนะคะกรี๊ดละ
เราสองคนจะมีอะไรบ้าง
ก็นึกว่าคุณรู้หันไปถามเขาอีก
เราสองคนนะฮะจะมีคอนเสิร์ตครับผม
อ่า
ก็จะเป็นคอนเสิร์ตครั้งที่ 3 ที่จัดขึ้นด้วยกันฮะ
ชื่อว่าอะไรครับ
เต๋าคชา Let's Fight หรือจะไฟคอนเสิร์ตเข้าหลังไปท่องข้อมูลมาบ้างนะ
ผมรู้ว่ามีคุณอยู่ผมก็หายห่วงแล้วฮะ
คู่นู้นไม่มีเล่นอะไรกันบ้างเหรอฮะ
อะไรคะ
คู่นั้นไม่ได้มีเล่นอะไรแบบนี้บ้างเหรอฮะ
ปล่อยเขาเล่นไปเลยค่ะคนเข้ามาเยอะ
นะฮะ
นะฮะ
ไม่ต้องอะไรนะดิฉันเห็นแฟนคลับคุณก็กรี๊ดนะดอกเมื่อกี้
ใช่ถ้าเรื่องดอกจิ้มขอให้บอกแฟนคลับดิฉันชอบ
กลับมาเรื่องผลงานครับ